เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม7บาปนะครับแต่ว่าในวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนิดนึงคือว่าผมจะไม่ได้มาอยู่ในเกมแต่ก็จะมาอยู่ในหน้าเว็บนี้นะครับหน้าเว็บ GCDB เนี่ยก็เป็นเว็บอัปเดต patch เขาก็ได้แปลจากญี่ปุ่นเกาหลีมานะครับซึ่งวันนี้ทางตัวเกมเขาได้มีการอัปเดตแพทช์ใหม่นะครับเป็น patch 30 ล้านดาวน์โหลดฉลองนะซึ่งใน patch เนี้ยก็มีตัวละครเฟสตัวใหม่ที่หลายๆคนรอคอยอยู่ซึ่งผมก็รอคอยด้วยก็เป็นนี่เลยนะครับน้องเมอร์ลินนะน้องเมอร์ลินเขียวนะครับเป็นตัวเฟสตัวใหม่ของ patch นี้อย่างน่ารักเลยดูดิน้องเมอร์ลินนะร่างเด็กนะครับก็เป็นร่างจริงของน้องนะซึ่งร่างโตอ่ะคือไม่ใช่ร่างจริงนะครับต้องขอ spoil นิดนึงถ้าใครที่ยังไม่ดูก็ข้ามได้นะซึ่งร่างจริงของเมอร์ลินเนี่ยเป็นร่างเด็กร่างนี้นะครับส่วนในร่างโตเนี่ยคือว่าน้องเนี่ยได้แปลงร่างให้เป็นร่างโตเพื่อจะทำให้เมลิโอดัสเนี่ยชอบนางนะครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้หรือว่าอยากดู spoil นะโอเคนะครับอัปเดตแรกเลยใน patch นี้ก็เป็นน้องเมอร์ลินตัวนี้นะครับ SSR สีเขียวนะครับเมอร์ลิน Blessing of God Daughter of Bereluin เมอร์ลินนะครับก็เป็นตัวเฟสตัวใหม่นะครับเป็นร่างที่แท้จริงนะ skill แรกของน้องเนี่ยนะครับ skill เนี้ยที่ขั้น3นะครับจะโจมตีเดี่ยว 475% นะครับแล้วก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับตามอัตราทนทานของอีกฝ่ายนะครับที่ขั้น3นะซึ่งเป็น skill ที่เอามาแก้ทางทีมของ Assault Mode นะครับเนื่องจากว่าตัวของโดรฟ้าเนี่ยเป็นการเพิ่มเกราะใช่ไหมล่ะเพิ่มเกราะจาก passive บัญญัติก็จะมี skill นี้นี่แหละนะครับแก้ทางได้พวกตัวละครที่มี skill ที่แบบเพิ่มอัตราทนทานเนี่ยรับรองว่าโดน skill นี้เข้าไปนี่บอกเลยว่าเจ็บนะครับยิ่งเป็นสีฟ้าด้วยโดนแรงแน่นอนเป็น skill ที่เอามาแก้ทางพวกทีมป้องกันได้ skill 2คือการโจมตีหมู่นะครับ 280% แล้วก็จะใบ้ความสามารถในการฟื้นฟูนะครับ2 turn ในขั้น3ก็คือการติดเชื้อนะ2 turn นะครับอีกฝ่ายจะไม่สามารถเพิ่มเลือดได้โอเค skill ulti ตีหมู่ 400% นะครับแล้วก็จะสร้าง Perfect Kill 5% นะครับต่อ damage ที่ทำได้แล้วก็ในส่วนของ Perfect Kill เนี่ยถ้าทีมเราถูกโจมตีในขณะที่มี Perfect Kill อยู่จะไม่นับโบนัส damage ก็เป็นโล่ที่คล้ายๆกับ skill ของอลิซาเบธนางฟ้านะครับโดยที่ ulti เนี้ยถ้า level max นะจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 600% นะครับแล้วก็จะสร้างโล่เพิ่มเติม 20% นะครับของ damage ที่ทำได้ยิ่ง ulti level สูงเนี่ยโล่ของนางก็จะมีความถึกมากขึ้นในส่วนของ passive เนี่ยลืมบอกเลยนะครับในส่วนของ passive เนี่ยใน turn อีกฝ่ายเมื่อเมอร์ลินได้รับ damage เมอร์ลินจะได้รับความเสียหายไม่เกิน 40% นะครับของ Max HP ต่อครั้งแล้วก็จะเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตี 1% ต่อ 4% ของ HP ที่เหลืออยู่นะก็คือว่าถ้าเมอร์ลินโดนโจมตีเมื่อไหร่ damage ของเมอร์ลินจะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวของเมอร์ลินเนี่ยเป็นตัวที่ตีแรงก็จริงแล้วก็จะมีความถึกด้วยนะครับนะคือแบบมีทั้งเปิดโล่แล้วก็มีทั้ง damage นะครับซึ่งเป็นตัวเฟสที่ผมคิดว่ามันก็ดีนะ skill น้องนะครับแต่ความน่ารักของน้องนี่คือเต็ม10เลยนะครับให้เต็ม10เลยอย่างชอบเลย ก็เป็นตัวละครใหม่ของ patch นี้นะครับแล้วก็เป็นตัวเดียวด้วยนะ โอเค ในส่วนของการอัปเดตที่2เนี่ยเป็นกาชาฉลอง30ล้านดาวน์โหลด โดยที่เขาบอกว่าต่อ1ครั้งเนี่ยจะเปิด3เพชรหรือว่าจะเปิดตั๋วก็ได้นะนี่นะครับแล้วก็เปิด10แถม1โดยที่ rate ของตู้เนี้ยก็จะมีเมอร์ลินเฟสตัวใหม่นะฮะ ตัวเฟสตัวที่2เนี่ยจะเป็นตัวของอลิซาเบธนางฟ้านะครับแล้วก็ตัว3เนี่ยเป็นตัวของคิงปีกส่วนตัว4เนี่ยเป็นตัวของกัปตันเดลเซลนะครับใช่ป่ะเดลเซลป่ะไอตัวตะลุงที่ถือดาบอะจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> นะก็นี่แหละนะครับมี4ตัวนะเป็นตัวเพิ่ม rate ซึ่งในตู้นี้จะไม่มีตัวของป่าฟ้าแล้วก็ลอสเวนก็เป็นอะไรที่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าป่าฟ้าเนี่ยคือเป็นตัวที่แบบ ulti นี่คือหลายๆคนหาอยู่แต่ว่าในตู้นี้ไม่มีนะก็ say goodbye ป่าฟ้านะครับคือไม่มีไง คนไหนที่รอเปิดป่าฟ้าอยู่ก็อดไป โอเคในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของการันตีนะครับก็300 600แล้วก็900 900นี่คือเลือกได้ระหว่างเมอร์ลินเด็กแล้วก็คิงปีก อัปเดตที่3ก็เป็น costume ใหม่เป็น costume เมอร์ลินนะนี่ทั้ง3ชุดนะครับดูดิโอ้โหอย่างน่ารักนะเป็นเด็กใส่ชุด maid นะครับ ชุดที่2นี่คือเขาเรียกว่าเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะครับก็อยู่ในโรงเรียนฮอกวอตส์ แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับชุด2นะ น่ารักนะทั้ง3ชุดนี่คือน่ารักมากนะครับ อัปเดตที่2เป็น chapter 17นะครับในส่วนของ chapter 17เนี่ยก็เป็นในเรื่องตอนช่วงที่อาจารย์ของดัตแล้วก็เซริตนะครับได้ออกล่านะฮะได้ออกมาตามหาตัวของดัตนะครับซึ่งบอกเลยว่าใน chapter เนี้ยเป็น chapter ที่สำคัญนะเพราะว่าทางเนื้อเรื่องเนี่ยเขาได้เปิดเผยว่าตัวของดัตแล้วก็ตัวของเซริตเนี่ยมีอาจารย์ด้วย นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นบอสตัวใหม่ นะบอสตัวใหม่ โอเคอันนี้ก็เป็น อีเวนต์นะครับเป็น quest event ซึ่งใน patch เนี้ยก็เหมือนกับ patch ต่างๆที่ผ่านมาก็คือว่าจะมีเหมือนกับเป็นตัวอีเวนต์ให้เข้า เป็นตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวอีเวนต์ให้เข้านะ ซึ่งก็จะมี quest ตามนี้เลยนะครับก็แจกเป็นตัวของตะลุงเดลเซลด้วยนะครับสีแดงนะเป็นตัวใหม่นะตัวเนี้ยก็ออกมาใน patch ที่แล้วนะครับ โดยที่ quest แรกเนี่ยเขาบอกว่าให้ summon 1ครั้งนะครับ quest ที่2เนี่ยเคลียร์บอส special นะ3ครั้ง quest ที่3เนี่ยคือเอาของที่ตีจากบอสมา Exchange Shop นะครับก็คือว่ามาใช้นะครับใน Exchange Shop นะ quest ที่4คือเล่นไอตัว Event Ghost Leg เนี่ย3ครั้งนะครับ quest ที่5คือเป็นการเคลียร์ด่านโซกเลสนะครับอันนี้คือเป็นดันพิเศษนะ3ครั้ง quest ที่7ก็คือการสลักอุปกรณ์1ครั้ง แล้วก็ถ้าเราทำครบ7 quest เนี้ยเขาก็แจกเป็นตัวเดลเซลมา1ตัว โอเคนี่ก็เป็นอีเวนต์ต่อจากอีเวนต์ที่แล้วนะครับนี่เป็นอีเวนต์สะพานนะ โดยที่ในอีเวนต์นี้จะเล่นได้2ครั้งต่อวันนะครับโดยใช้10ตั๋วต่อครั้ง ซึ่งตั๋วนี้หาได้จากด่านทั่วไปนะครับเนี่ยเขาบอกอยู่ตอนนี้ นี่นะครับตรงนี้เขาบอกอยู่นะนี่ main stage นะครับด่านทั่วไปนะครับ free stage นะเป็นด่านฟาร์มนะครับแล้วก็ SP Dungeon ก็เป็นด่านโซกาเลสนะครับ แล้วก็ Training เนี่ยก็คือถ้ำฝึกตน ซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยจะหาได้ 20 ตั๋วต่อวันนะ ก็จะไม่เกิน 2 รอบนะ แล้วก็สามารถซื้อได้ตาม shop นะครับ ตาม shop ไอ shop ของคิงอ่ะ เออ นะ ก็ซื้อได้ 1 เหรียญ silver ก็เท่ากับ 2 ตั๋ว แล้วก็1โกเนี่ยจะเท่ากับ 10 ตั๋วนะครับ แล้วก็ซื้อได้แค่ 1 ครั้งต่อวัน โดยที่ในกิจกรรมเนี้ยจะมี 2 ช่วงนะครับ ก็คือว่าต่อ 1 รอบเนี่ยจะมีให้ลุ้นรางวัล 2 ครั้งนะครับ ในสะพานช่วงแรกเนี่ยจะมีให้ลุ้นกล่อง จะมีให้ลุ้นพวกของบอสต่างๆนะ แล้วก็ในสะพานช่วง 2 เนี่ยก็จะมีเป็นกล่อง UR เลยนะครับ แล้วก็มีจอกแสงมืด มีตั๋วนะครับ มีทั่ง แล้วก็มีสมุดนะ แล้วก็จะมีโอกาสคูณ 2 ด้วยนะครับตรงนี้ อีเวนท์ที่ 3 เนี่ยก็จะเป็น Special Boss นะ แล้วก็เป็น Exchange Shop นะครับ เป็นบอสตัวเนี้ย บอสอ้วนแดง <laughs> เป็นบอสอ้วนแดงตัวใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเมื่อเราเคลียร์ได้เนี่ย ก็จะมีของรางวัล เป็นเหมือนกับเป็นเล็บนะครับ เป็นเล็บของบอสนะ ซึ่งในบอสตัวนี้จะให้เราตี 3 ครั้งต่อวันนะครับ แล้วถ้าเมื่อเราตีครบ 4 ครั้งเนี่ย จะได้เป็นตัวของแฟชั่นของไดแอนใช่ไหมอันนี้ เป็นค้อนใช่ไหมนะครับ เป็นเหมือนค้อนนะ ตีครบ 8 รอบเนี่ยจะได้เป็นอาวุธของดัตนะครับ แล้วก็ถ้าเมื่อเราตี 12 เนี่ยจะได้เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญลุงเอามาอัพดาวนะ 16 ก็จะได้เป็นทั่งนะครับ แล้วก็ 20 เนี่ยจะได้เป็นดาว เอามาอัพไอตัวของลูกแก้ว Exchange Shop ก็จะมีตามนี้เลยนะครับของรางวัลนะ โอเคนะครับ อีเวนต์ต่อไปก็เป็น s o c a l e Reward Dungeon เป็น dungeon event นะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็น dungeon รู้สึกว่าใน dungeon เนี้ยจะลงได้แค่ 1 ครั้งต่อวันนะ ก็เป็น dungeon โซกาเลสพิเศษที่ตามพวกตาม patch ต่างๆนะครับจะมี ในส่วนของ reward รอบนี้จะแจกเป็นนี่นะครับ เป็นน้ำยาเป็นกล่องนะครับ เป็นหินม่วงนะ เป็นสมุดนะครับ3สี แล้วก็อันนี้ก็เป็น stage เคลียร์นะฮะ เป็น stage ของสีแดงนะครับ สีเขียวแล้วก็สีฟ้านะ ทั้ง 3 สีเลยนี่ รางวัลก็จะเป็นพวกของบอสนะครับ ก็จะมีเขา มีปีก แล้วก็มีหู ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสลักอุปกรณ์ ซึ่งในอีเวนต์แรกเนี่ย ก็คือถ้าเรายกเลิกการสลักไป คือแต่ก่อนเนี่ยจะเสียเงินนะครับ แต่ว่าในตอนนี้คือฟรีนะ คือเราจะถอดสลักฟรีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันเนี้ยนะครับ ก็คือการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่จะย่อยอุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะครับ ให้ได้ของดีมากขึ้นนะ โอเค อันนี้ก็เป็นการขายแหละนะครับนี่ การขายต่างๆ แพ็กเกจต่างๆนะ ซึ่งใน rate ของญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย มันจะขึ้นทุกวันหรือว่าจะลดทุกวันนะครับ ตามเขาเรียกว่าตามค่าเงินในตอนนั้นนะครับ คือไม่ตายตัวนะ สมมุติว่าวันนี้ผมซื้อ 700 บาทนะครับต่อแพ็ค พรุ่งนี้จะขึ้นเป็น 710 บาทก็ได้นะครับ ตามค่าเงินนะ อีเวนต์ต่อไปนะครับก็คือ Hawk Pass แจกเป็น skin ของ The One ด้วย ราคาก็อยู่ที่ 980 เยน แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือ Mileage Shop นะครับนี่ จะมี skin ของ King นะครับ มี skin ของลิเลียนะครับ มี skin ของเกาเทอร์ แล้วก็มี skin ฮาโลวีนของดัตแล้วก็เอเลนนะครับ นะ ตามนี้ มีสติกเกอร์ด้วย โอ้โห บอกเลยว่าบูลลี่เต็มที่ อีเวนต์ถัดไปนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ของ King นี่ เป็น King Exchange เป็นอีเวนต์สำหรับแลกเปลี่ยนของนะครับ ของก็มีตามนี้เลย เราสามารถแลกเปลี่ยนของบอสนะครับ เป็นของอื่นได้นะฮะ สมมุติว่าเรามีไอตัวเขาเนี่ยเยอะใช่ป่ะ ก็ใช้ 2 เขานะครับ ที่จะแลกเปลี่ยนจากเขาเป็นหูกระต่ายหรือว่าเป็นปีกได้ แล้วก็โควต้าอยู่ที่ 80 รอบนะครับ แล้วก็จะมีสร้อย SR ด้วยนะ แลกเปลี่ยนเป็นสร้อย SR นะครับ ก็ใช้ 10 สร้อย SR เปลี่ยนเป็น 1 สร้อย SR นะครับ อันนี้ก็เป็น costume rerun นะครับ ก็เป็น costume พิเศษ เป็น costume limited ด้วย ก็จะมีดัตนะครับ มีไดแอน มีตัวของอลิซาเบธนะครับ แล้วก็จะมีตัวของคิงนะฮะ โอเค ก็มีตามนี้นะครับ มีหลายชุดเลยนะ มีชุดเกราะดำด้วย อันนี้ก็เป็นของหายากและอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์เพิ่มเติมต่างๆ อีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่านี่เลยไปแลกสร้อยได้นะครับ เป็นอีเวนต์หมู่บ้านนะ แล้วก็จะมี New Story Battle Event ก็เป็น story ไว้สำหรับเก็บเพชรได้นะครับ อันนี้ System Change เปลี่ยนแปลงระบบก็จะมี ก็เป็นหน้าต่างที่เราสามารถเลือกบอสได้จากเมนูนี้นะครับ เราไม่ต้องออกข้างนอก คือแต่ก่อนเนี่ยเราต้องออกจากหน้าเนี้ยเพื่อไปเลือกบอสในหน้าของเลือกด่านตรงเนี้ยไอหน้าเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง <laughs> นะ โดยที่เขาได้เพิ่มเมนูตรงนี้มานะครับนี่ เราสามารถเลือกบอสได้ตั้งแต่ในหน้านี้เลยนะ ที่เหลือก็ไม่มีเลยละนะครับ ก็มีในส่วนของการปรับปรุงในส่วนของบั๊กในส่วนของอะไรเงี้ย ตามนั้นนะฮะ โอเค patch นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยของ patch นี้ก็คือเป็นตัวใหม่นะครับ เป็นน้องเมอร์ลินเขียวตัวใหม่ เป็นตัว face นะ เป็นน้องโลลิเมอร์ลินนะครับ น่ารักมาก พี่อยากได้มาก คือแบบพี่เติมไปแล้วด้วยนะ เติมไป 2,000 อีกแล้วนะครับ เพื่อมาเปิดกาชาตู้ใหม่ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพี่จะเกลือหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่ผมมาอัดคลิปในนี้เพราะว่าคือทางตัวเกมเนี่ยคือยังไม่เปิด แล้วผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะช้าไง ไหนจะอัดไหนจะตัดอีกนะครับ ก็มาพูดถึงอัปเดตแพทในนี้ดีกว่านะครับ เร็วกว่านะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือกด subscribe ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปไลน์นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม